Long nights like dominoes, all in line on the edge. No sight how I'm gonna go. Uh-huh. It's alright, I know what.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Automate Income ผมวิรักษ์ เอ ไอ โค้ชต้นนะครับวันนี้เราจะมาใช้ไวท์บอร์ดตัวจริงนะครับ จะคล่องตัวกว่ามากเลยนะครับ ในการที่อธิบาย part ที่สำคัญมากๆ ให้กับพี่พี่น้องนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าเมื่อไลฟ์แล้วนะครับ ผมอธิบายรายละเอียดกับโครงสร้าง landscape ทั้งหมดของอินเทอร์เน็ตนะครับพี่น้องสามารถที่จะเข้าไปนะครับในโมเดลที่ถูกต้องที่สอดรับกับอนาคตที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะทำให้พี่น้องเนี่ยคล่องตัวนะครับ และก็สามารถสร้างธุรกิจโมเดลที่มีศักยภาพสูงในการที่จะทำเงินเม็ดเงินสูงได้มากกว่าโมเดลเดิมๆที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจและสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่อง mindset mindset ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่พาพี่น้องไปจับเม็ดเงินปริมาณมากนะครับ แล้วก็หาก mindset เรายังไม่ถูกต้องนะครับ เข้าไป search หาในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายข้อมูลมันจะเยอะนะครับ แล้วจะทำให้พี่น้องสับสน และมันจะทำให้เอ่อ mindset ของพี่น้องสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับ เหมือนสายไฟสายไฟนะครับ ที่พันกันวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ และไม่สามารถที่จะจับเงินปริมาณมากได้ เพราะข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันมีอยู่เยอะนะครับ และข้อมูลที่มีอยู่เยอะเนี่ยนะครับ จะทำให้เราสับสนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดีนะครับ และไม่รู้ด้วยว่าโมเดลไหนที่มันจะสร้างศักยภาพสูงสุดนะครับ และก็สอดรับกับอนาคตที่เกิดขึ้นนะครับ บางคนยังมีแนวคิด concept ว่าแค่ไปทำเป็นงานอดิเรกนะครับ งาน sideline ว่าอยากจะได้เงินมาสักนิดหน่อย มาจากออนไลน์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือเขาไม่ได้ลงมือทำแบบเต็มที่นะครับ และแน่นอนนะครับน้องลองเทียบดูว่า ในตลาดแม่ค้าที่แบบทำ ขนมครกแล้วกันนะครับ ที่มันง่ายๆเนี่ยก็ทำเล่นๆเนี่ยครับกับคนที่ทำจริงๆจังๆกับสูตรของ ตัวขนมตัวนั้นนะครับ แน่นอนคนที่ทำจริงๆจังๆนะครับ และลองผิดลองถูกทดลองนะครับ ตรงนั้น คนจะเข้ามาซื้อเยอะกว่านะครับ มากกว่ารายแรก ซึ่งรายแรกอาจจะขายไม่ได้ก็ได้นะครับพอเข้ามาชิมแล้วมัน เอ้นี่มันมันลองเล่นๆนี่ใช่ไหม ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ เปรียบเสมือนกับพี่น้องเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์เหมือนกันนะครับทำไมถึงเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ก็ทุกคนต้องการที่ไปจับเงิน นะครับ ไปทำเงินหาเงินเพิ่ม ให้ตัวเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะเข้าไปหาเงินตรงนั้นนะครับ มันไม่ง่ายแค่ไปเอาตัวลิงก์หรือว่าเข้าไปสมัครในเว็บไซต์แล้วก็ได้เงินมา ตรงนั้นเป็นแค่ฉาบฉวยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันจะวูบวาบนะครับเล็กๆน้อยๆอาจจะได้มานิดหน่อยแล้วหายไปยาวเลยนะครับ และพี่น้องจำเป็นต้องฝึกตัวเองนะครับ ฝึกฝนตัวเองในการที่จะเข้าไปทำกระบวนการ affiliate ตรงนี้นะครับ ให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งครั้งที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมได้สื่อสารเกี่ยวกับเรื่อง affiliate กับเรื่องแบรนด์นะครับสำคัญมากๆแบรนด์กับ affiliate นะครับ ต้อง integrate เข้าหากันนะครับ ครับดังนั้นนะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องเข้าใจกระบวนการในการสร้างระบบ system นะครับแบรนด์อยู่ยังไงแล้ว affiliate เชื่อมต่อยังไงนะครับ เพื่อที่ให้เกิดการหมุนวนของตัว ความต้องการของผู้คนเข้ามาหาแบรนด์อาณาจักรของพี่น้อง และทำให้เกิดการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นข้ามคืนนะครับ หลาย ๆ ท่านบอกอาทิตย์หน้าเลยได้ไหมต้องการที่จะ ทำเงินออกมาแล้วนะครับ มันขึ้นกับคนคนนั้นนะครับ ว่าเขามีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับ ระบบเป็นส่วนช่วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ามาส่วนคนที่เข้าไปนะครับ แล้ว run ธุรกิจตรงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้น mindset จะต้องถูกฝึก นะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทใหญ่ ๆ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Affiliate ทั่วโลกเลยนะครับ เขาเลือกที่จะจับมือเป็น partner กับคนที่มี skill แล้ว นะครับ ถ้าคนที่เริ่มต้นแล้วอยู่ๆเอาลิงก์ไปโปรโมทที่นี่ที่นู่นที่นั่นเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการแบนเกิดขึ้น แล้วก็เขายังไม่เข้าใจกระบวนการนะครับ แล้วเข้าไปเนี่ย ทาง vendor เขาก็มองเห็นตรงจุดนี้ว่ามันต้องฝึกก่อนนะครับ แล้วถึงเขาอยากเข้าไปจับมือเป็นพันธมิตรกับคนที่มี skill ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว นะครับ ซึ่งจำเป็นต้องฝึกนะครับพี่น้องจากศูนย์เนี่ยเราต้องฝึกนะครับ แล้วมีวิธีการฝึกจากศูนย์เป็น sequence ขึ้นมาเลยว่าขึ้นไปตัวระดับจาก basic นะครับ ขึ้นไป advance แล้วทำไงพี่น้องจะเห็นอาณาจักรใหม่ นะครับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเขาพร้อมที่จะเปิดรับนะครับ สินค้าทั่วโลกเยอะมากนะครับ หากพี่น้องมี skill นั้นแล้วเนี่ยอัตราการไปจับเม็ดเงินเนี่ยจะสูงกว่า คนที่ลองผิดลองถูกนะครับ ไปหาข้อมูลในเน็ต แล้วก็ลองผิดลองถูกเองนะครับ พวกนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องโดนบล็อกโดนแบนเยอะมากนะครับ และแบรนด์ใหญ่ๆเขาต้องการที่จะจับมือกับคนที่มี skill มากยิ่งขึ้น เพราะมันสามารถที่จะทำให้เขา มีศักยภาพขึ้นแล้วก็ไม่เสียแบรนด์เขาด้วยนะครับ เอาละครับตรงจุดนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่ากลไก mechanism สามส่วนหลักๆนะครับ มีอะไร ใน part นี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าพี่น้องจะชนะในตลาดออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์นะครับ กระบวนการ สามส่วนนี้นะครับจะถูกเชื่อมเข้าหากันเดี๋ยวผมให้เห็นรายละเอียดนะครับ ในการที่จะเชื่อมสามกระบวนการนี้เข้าหากันนะครับ กระบวนการที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว ad กระบวนการที่สองนะครับก็จะเป็น Marketing นะครับ ส่วนกระบวนการที่สามก็จะเป็นเรื่อง เซลล์นะครับ สามกระบวนการนี้นะครับสำคัญมากๆพี่น้องต้องทำความเข้าใจนะครับกระบวนการ Marketing เป็นกระบวนการที่เราเข้าไปจูนตัวระบบหาห้อง Control Room นะครับเปรียบเสมือนห้อง Control Room ห้องควบคุมนะครับพี่น้องก็เข้าไป หมุนส่วนผสมต่างๆอยู่ในกระบวนการ Marketing ตรงนี้นะครับปุ่มต่างๆเป็นการผสมผสม A B C D เข้ามาหากันแล้วให้เกิดผลลัพธ์ก็คือเรื่องเซลล์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรื่องเซลล์ตรงนี้นะครับมันจะเป็นผลลัพธ์แล้วที่เกิดจากสองกระบวนการแรก นะครับ กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เชื่อมกันแล้วเป็นส่วนอยู่ในส่วนของกระบวนการ conversion นะครับ ตรงนี้ สำคัญไม่น้อยหน้ากันนะครับส่วน advertising ตรงนี้เป็นการดึงผู้คนเข้ามาก่อนแค่นั้นเองนะครับเพื่อที่จะเข้ามาในอาณาจักรในแบรนด์ของพี่น้องนะครับนี่คือวิธีการถูกต้องที่ควรต้องทำตามนี้เลยนะครับเพื่อจะทำให้เกิดเม็ดเงินระยะยาวนะครับเกมนี้เป็นเกมยาวไม่ใช่เป็นเกมสั้นๆที่เราจะตีฉาบฉวยสั้นๆแล้วก็ หยุดหรือเลิกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นการเกมประกอบธุรกิจระยะยาวนะครับเป็นสร้างระบบ system ระยะยาวเพื่อให้เกิดเงินหมุนเวียนเข้าวิ่งน้องเนี่ยจำนวนมากนะครับ เอาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกระบวนการแรกนะครับกระบวนการ advertising ตรงนี้นะครับก็มันจะเป็นตัวในส่วนของ front end front end นะครับ อ่า แล้วก็ คนที่เข้ามานี่ครับจะเห็น front end ของพี่น้องก็คือตัว ad ตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับที่เราคุ้นเคยกับการยิง ad นะครับซึ่งมีกระบวนการส่วนประกอบก็คือตัว ad ที่เรายิงไปนะครับกระบวนการที่เราเอ่อเอ่อ launch แคมเปญไปแต่ละแคมเปญนะครับไม่ใช่ว่าแคมเปญแรกที่น้อง launch ต่อไปนะครับจะถูกจะตรงความต้องการของตลาดนะ มันจะมีกระบวนการที่จะ weight กันว่าแคมเปญไหนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากกว่ากันแล้วเราก็ boost ตัวรายละเอียดเพิ่มเติมสร้างศักยภาพในแคมเปญที่ไปถูกทางมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนเรายิง random ไปนะครับแล้วก็ หากตัวกระสุนที่ยิงลงไปเนี่ยครับมันตกในจุดที่มันไม่สร้างผลลัพธ์นะครับเราก็ต้องหยุดตัวนั้นไปนะครับแล้วก็หากมันมีประสิทธิภาพสร้างผลลัพธ์นะครับเราต้องขยายผลตัวนั้นออกนะครับและนี่ก็คือกระบวนการแรกในส่วนของ advertising นะครับซึ่งมันมีกระบวนการอีกตัวนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบก็คือตัว funnel นะครับพี่น้องต้องรู้จักกระบวนการของระบบ funnel process นะครับในการที่จะ เชื่อมต่อผู้คนจาก ad ตรงนี้นะครับ เข้ามาสู่กระบวนการ funnel แล้วสู่ marketing marketing จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ระบบ capture mechanism ทำงานนะครับ แล้วก็เข้ามาส่วนตัวระบบ marketing นะครับ และ marketing ตัวนี้นะครับ จะเป็นการสร้างกระบวนการปิดการขาย ตามมา ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของตัวระบบที่เราเซตสองส่วนแรกนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกระบวนการนี้นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆในส่วนของเซลล์นะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการสร้างสองกระบวนการแรกนะครับทำให้เกิดผลลัพธ์เซลล์ขึ้นมา ซึ่งผลลัพธ์เซลล์หากเราเซตสองกระบวนการนี้ถูกต้องนะครับ ผลลัพธ์เรื่องการขายเนี่ยมันจะออกมาง่ายกว่าในสิ่งที่ เราพยายามตอนแรกนะครับ มันจะเริ่มง่ายลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยวิ่งเข้ามาแบบต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ด่านแรกนะครับพี่น้องควรจะ เป็น step ไปอย่างนี้นะครับ เราพยายามจะสื่อสารนะครับ ข้อมูลให้คน เข้ามาเซตระบบที่ถูกต้องอย่างนี้นะครับ ซึ่งคนที่ทำตรงนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาสำเร็จกัน นอกนั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในหมวดของการที่พยายามที่จะอัดเรื่อง attention ยิง ad นะครับโหมกันตรงนั้นนะครับ เพื่อให้มาซื้ออาจจะซื้อแค่ช็อตแรกแล้วเลิกก็ได้ นะครับ ซึ่งตรงนั้นจะเป็นการแข่งขันที่รุนแรงมากนะครับ แต่กระบวนการนี้มันเป็นน่านน้ำสีครามอยู่ ซึ่งคนไม่ค่อยจะเข้าไปตรงนี้ เพราะมันต้องมีวิธีการ set up ระบบ process ที่ถูกต้องนะครับ คนต้องการเอาเงินพรุ่งนี้มะรืนนี้เลย หรืออาทิตย์หน้าเลย เป็นอะไรที่ง่ายๆเร็วๆนะครับ ซึ่งกระบวนการนั้นมันไม่ยั่งยืนนะครับ และมันก็จะสร้างผลลัพธ์ที่มีปัญหาระยะยาว กับคนคนนั้นขึ้นมานะครับ คราวนี้กระบวนการเซลล์เนี่ยอย่างน้อยนะครับ เริ่มต้นครั้งแรกที่น้องต้อง เข้าไปจับรายได้ได้สักประมาณ สามหมื่นบาทนะครับสามหมื่นบาทเป็นตัวช็อตแรกๆนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องเข้าใจกระบวนการเบื้องต้นแล้วในการที่จะไปจับเงิน โดยการสร้างระบบ Marketing กับ Advertising ให้ได้เป้าสักประมาณ สามหมื่น เบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องขยาย Scale Up หากเซตถูกต้องทั้ง Mindset ที่เราฝึกกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ระบบ Process กระบวนการทั้งหมดที่เราฝึกอย่างถูกต้องนะครับ พี่น้องจะมีการเคลื่อนตัวของรายได้นะครับ เป็นสัดส่วนที่เอา ลดขึ้นไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกแสน นะครับ แสนบาท และจากหลังจากนั้นนะครับ ก็ multiply ระบบขยายขึ้นไปนะครับ เพราะทางออนไลน์เนี่ยมันสามารถ scale up ได้ ซึ่งการ scale up นี้ทำได้ง่ายมากกว่าออฟไลน์นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เราจะฝึกกันต่อนะครับ หากพี่น้องเริ่มต้นจากศูนย์คือตรงนี้ทำยังไงให้กลับเป็น สามหมื่น ก่อน แล้วจาก สามหมื่น พุ่งไปที่ หกแสน ทำยังไงนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปตรงนี้ที่ประมาณ สิบสอง ล้านเนี่ย ทำยังไงในการ multiply ขึ้นจากระบบ process ระบบ system ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเห็นภาพลึกเข้าไปนะครับว่ากระบวนการที่ถูกต้องที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เขาทำกันนะครับ แล้วก็ได้เม็ดเงินสูงเหมือนผมอธิบายไปแล้วในในตัว Nerd Wallet นะครับ น้องก็เริ่มต้นจากเงิน แปดร้อย เหรียญนะครับ ตอนนี้ ตัวรายได้เนี่ยพุ่งไปที่ ห้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ใช้กระบวนการ process นี้ ในการเริ่มต้น แต่มันจะไม่เกิดขึ้นอาทิตย์หน้า หรือสองสามวันก็เกิดเลยนะครับ มันใช้เวลานิดนึงนะครับ ในกระบวนการที่พี่น้องจะต้อง สร้างระบบ system ขึ้นมา แล้วก็ขับเคลื่อนแบรนด์ของพี่น้องขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้มัน generate เม็ดเงินได้อย่าง ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าการ สร้างระบบคร่าวๆนะครับ มันจะเดินในลักษณะยังไง แล้วก็เชื่อมต่อไปในตลาด affiliate ยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนของมันนะครับ จากที่ผมอธิบายไปในไลฟ์ที่แล้วนะครับมันก็จะมีแบรนด์ถูกไหมครับ พี่น้องจะต้องจับ ทิศทางตัวนี้ให้ได้นะครับ แบรนด์ ผมยกตัวอย่างให้น้องเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นหากใครชอบเทคโนโลยีหรือเรื่อง gadget เรื่องมือถืออะไรพวกนี้นะครับ พี่น้องจะต้องสร้างใน mindset ของพี่น้องเลยว่าพี่น้องจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ ในใจต้องมีตรงนั้นตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยพี่น้องจำเป็นจะต้องไปศึกษาข้อมูล ทุกทิศทางเลย เทคโนโลยีที่อัปเดตสุดของโลก เทคโนโลยีที่สามารถแก้ปัญหาให้คนที่ใช้ตัว gadget ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่เอื้ออำนวยสะดวกแก้ปัญหาให้เขาสามารถที่จะเข้ามาในโลกออนไลน์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องต้องสื่อสารตรงนั้นออกไป เป็นการสร้างแบรนด์ของพี่น้อง แบรนด์ไม่ใช่โลโก้นะครับ แต่เป็นตัวตนของพี่น้องเอง ซึ่งตรงนี้เราต้องฝึกกันนะครับ ฝึกกันว่ามันสามารถสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อพี่น้องสร้างแบรนด์ตรงนี้ perception มันจะเริ่มเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีคนเริ่มเริ่มติดตามพี่น้องมากยิ่งขึ้น ในการที่เข้ามาแก้ปัญหาต่างๆ เพราะว่าหากพี่น้องสามารถที่จะ solve ปัญหาแก้ปัญหาให้เขาได้แล้วนะครับ เขาก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับข้อมูลต่อไปของพี่น้องในการที่จะแก้ปัญหามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือกระบวนการเริ่มต้นนะครับแรกๆในการที่จะสร้างตัวระบบ system ของพี่น้องขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับพี่น้องจะต้องสร้างตัวตัวนี้ครับก็คือตัว system หากมีแบรนด์อย่างเดียวแล้วไปโพสใน YouTube อย่างเดียวยังไม่ถือว่าพี่น้องสร้างตัวธุรกิจขึ้นมานะครับ ตรงนั้นเป็นแค่การสื่อสาร นะครับ จะต้องมีระบบ System รองรับนะครับ เมื่อมีระบบ System รองรับแล้วพี่น้องสามารถที่จะขาย เอ่อ ตัวสินค้าหรือบริการ service ของพี่น้องนะครับ เป็นราคาที่สูง นะครับ ตรงนี้แหละครับต้องเรียนรู้กันว่าในการที่จะทำให้เกิดสินค้าราคาสูง ไม่ว่าจะเป็นตัว information product หรือเป็น product ต่างๆที่น้องจะขายเนี่ยทำยังไง มันมี blueprint นะครับ มีวิธีการกันว่า หนึ่ง สอง สามทำยังไง นะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อเข้าไปสเปะสปะเลยนะครับ มันก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ไม่ ดีขึ้นมานะครับพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่ากระบวนการในการที่จะเริ่มสื่อสารเรื่องแบรนด์ของพี่น้องออกมาเนี่ยเริ่มต้นจากตรงไหนยังไงจากศูนย์นะครับสองคือกระบวนการที่พี่น้องจะตั้งตั้งสร้างระบบขึ้นมา เพื่อให้เกิดการหมุนเวียน flow ของตัว knowledge ขึ้นมานะครับ กระบวนการที่สามก็คือเรื่อง high ticket ตรงนี้นะครับ เมื่อสร้าง high ticket ขึ้นมาแล้วมันจะมี cash flow วิ่งเข้ามาในระบบ เหมือนกับระบบออกซิเจนนะครับที่หมุนเวียนในระบบแล้วพี่น้องก็จะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มสร้างระบบเป็น automate automation นะครับ ในส่วนของระบบออนไลน์ล่าสุดนะครับ มีแพลตฟอร์ม มีตัวซอฟต์แวร์ มีรายละเอียดที่ช่วยสนับสนุนตรงนี้ได้เยอะมากขึ้นนะครับ แต่ที่คนขาดกันก็คือว่าเรื่อง mindset เรื่องแบรนด์ตรงนี้ ซึ่งมันจะต้องเริ่มต้นกันเรื่องเรื่อง mindset ตรงนี้ครับ ส่วนมากก็จะไปเรียนกันเลยเรื่องเทคนิคว่าทำยังไงในการที่จะโปรโมททำยังไงให้ปังทำยังไงให้ดึงดูดคนเยอะ เพื่อจะเอาเงินเขาเลย นึกออกไหมครับ แต่ mindset ตรงนี้ไม่ได้ mindset ตรงนี้ยังอยู่ในจุดที่ว่าทำยังไงให้แบบได้เงินเร็วๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นคนหมู่มากนะครับพี่น้องจะจมเข้าไปในการแข่งขันเรื่องราคาหรือคนหมู่มากทำกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องยกระดับ mindset ไปอีกระดับหนึ่งทำยังไงให้แบรนด์ของพี่น้องนะครับ ยกไปอีกระดับหนึ่งและสามารถที่จะสื่อสารให้ผู้คนว่าพี่น้องเป็นเบอร์ต้นๆเลย เป็นเบอร์หนึ่งเลยคิดไว้ใน mindset เลยครับเป็นเบอร์หนึ่งเลยเอาสุดยอดข้อมูลทั้งหมดมารวมกันที่นี่ และสร้างระบบ system สร้างระบบ High Ticket ราคาสินค้าต้องสูงนะครับเพื่อให้เกิด cash flow ขึ้นแล้วก็สร้างระบบ automation นะครับเดี๋ยวผมให้เห็นภาพนะครับว่า มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับหากพี่น้อง นึกภาพเข้าไปในตัวดิสนีย์แลนด์ในสวนสนุกนะครับ อ่ะดิสนีย์แลนด์นะ สวนสนุก อ่ะมี gate ตรงนี้ ตรงนี้นะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นแบรนด์ของพี่น้องนะครับเป็นแบรนด์ อ่าผมผมให้เห็นภาพในในดิสนีย์แลนด์เนาะนะครับพี่น้องเข้ามาตรงนี้ที่ประตูตรงนี้ มีจุด checkpoint ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปทุกคนไม่ใช่ว่าฟรีได้นะครับเข้ามาตรงจุดนี้นะครับมันต้องเอ่อมีจ่ายบัตรถูกไหมครับแล้วก็มีเช็คนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบก็จะจับได้ ว่าใครเข้ามาบ้างนะครับแล้วคนคนนี้ เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นนักศึกษาหรือเป็นคนทำงานแล้วมีรายละเอียดยังไงเนี่ยมันตรงนี้มันจับได้ ซึ่งตรงนี้เป็น gate checkpoint นะครับนี่ผมพยายามอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนและก็เร็วที่สุดนะครับออพอมีจุด checkpoint ตรงนี้เข้ามาในแบรนด์ของพี่น้องสมมุติว่าพี่น้องเอ่อทำเกี่ยวกับเรื่องตัวระบบ gadget ตัวไฮเทคตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับพี่น้องก็สื่อสารเรื่องแบรนด์ตรงนี้ในขณะเดียวกันนะครับพอเขาเข้ามาในอาณาจักรของพี่น้องแล้วเนี่ยครับ พี่น้องก็เชื่อมไปที่สินค้าทั่วโลกเลยถูกไหม อ่ามันอาจจะอยู่ในตัว Amazon ก็ได้ หรือจะอยู่ใน Product ของพวกแบรนด์ใหญ่ก็ได้ที่เป็นพวกคอมพิวเตอร์พวก gadget ต่างๆ หรือจะเป็น Apple ก็ได้ ตัว Huawei หรืออาจจะเป็นตัวอุปกรณ์ของ เอ เอ็ม ดี หรือเป็นตัวชิปอะไรบางส่วนที่พี่น้องจะดึงเข้าไปตรงนั้น ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น ตัว Affiliate Link เหมือนกัน นะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของพี่น้องก็คือสร้างตัว knowledge information ตรงนี้ขึ้นมาตัวแบรนด์นะครับ แล้วก็ สร้างผลลัพธ์เชื่อมต่อไปแบรนด์ที่มีคุณภาพสุดยอดนะครับ อย่าใช้แบรนด์ที่เกรดต่ำเกรดล่างเพื่อหวังราคาถูก ตรงนั้นเราไม่ใช่เกมนั้น นะครับ เกมนั้นเป็นอีกเกมหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ระยะยาว ซึ่งต่อไปใครทำก็ได้ตรงนั้นเนี่ยเป็นการแข่งราคาในวงกว้างนะครับ แล้วก็ถูกลงเรื่อยๆ เราไม่ต้องการไปในแนวนั้นนะครับ สิ่งเราต้องการไปก็คือว่าแบรนด์ของพี่น้องจะต้องแข็งแล้วก็ขึ้นเป็นระดับต้นๆระดับหนึ่งได้ และถ้าคนนึกเนี่ย สมมุติว่า จะซื้อตัว gadget ตัวหนึ่งนะครับ เขาจะเข้าไปที่แบรนด์พี่น้องเลย ไม่ได้ตรงไปที่ Amazon เขาไปที่พี่น้องเลยเพื่อจะเอาตัวข้อมูล information เข้ามาก่อน หลังจากนั้นเพื่อได้ information แล้ว เขาค่อยเชื่อมต่อไปที่ Amazon เห็นไหมครับ และนี่คือกระบวนการที่ถูกต้องในการที่จะเข้ามาจากตัว gate เข้ามาตรงจุดแบรนด์ของพี่น้องนะครับ ซึ่งมันสอดคล้องกับแบรนด์ และต้องมีระบบ System ตรงนี้ครับ ทั้งตัว checkpoint ตรงนี้นะครับ และตัวอาณาจักรของพี่น้องนี้เชื่อมต่อไป affiliate มันคือ System นะครับ แล้วก็ High Ticket จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สร้างระบบหมุนเวียนแบบอัตโนมัติ Automation ขึ้นมาตรงนี้ เราฝึกตรงนี้กันนะครับพี่น้องสามารถที่เข้ามาเรียนรู้นะครับ ว่าทำยังไงในการที่จะสร้างอาณาจักรขึ้นมาเป็นหลักล้านนะครับ เหมือนผมอธิบายใน Nerd Wallet นะครับเขาเชื่อมต่อบัตรเครดิตไปที่ระบบ Finance ของแบงก์ต่างๆนะครับ ตรงนี้สร้างรายได้ถึง ห้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ โมเดลนี้แหละครับ โมเดลนี้แหละครับแต่มันจะไม่เกิดขึ้นพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ พี่น้องจำเป็นต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ย พี่น้องสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินแบบ auto ได้นะครับ และสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาเนี่ยเราไม่จำเป็นเนี่ยต้องไป สั่นสะเทือนตาม <laughs> สิ่งแวดล้อมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นเอาไปเปิดเพจใน Facebook เลยพวกนี้นะครับ เพื่อนคุมเราไม่ใช่เราคุมถูกไหมครับ แต่ตรงนี้พี่พี่น้องคุมเองทั้งหมด มันเป็นอาณาจักรดิสนีย์แลนด์ของพี่น้อง พี่น้องคุมเอง ตั้งแต่ gate ด้านหน้าราคา price ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นอนาคตที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันจะได้เปรียบสูงมากๆหากพี่น้องมี system อย่างนี้แล้วมันฝ่าแนวตัวโควิดตัวนี้ไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับ มีอัตราการขึ้นมาบนอินเทอร์เน็ตสูงมากกว่าก่อนโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นคนเริ่มถอยไปที่บ้านแล้วก็เริ่มหาตั้งหลักนะครับ ในการที่จะทำธุรกิจในลักษณะ แนวอย่างนี้นะครับ แต่เขาไม่รู้วิธีการว่าทำยังไงนะครับ เราได้ศึกษากระบวนการนี้มาก่อนหน้านี้ แล้วก็รู้กระบวนการความเป็นไปตั้งแต่ตัว ad marketing แล้วถึงเซลล์นะครับ แล้วสร้างระบบ auto ทำยังไง ตรงนี้นะครับอยากให้ผู้คนเข้าใจกระบวนการมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างรายได้เป็นเม็ดเงินหลักล้านนะครับพี่น้องเข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ เอ ไอ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะฝึกกันว่าพี่น้องเริ่มต้นกระบวนการพวกนี้นะครับทำยังไงนะครับ ต้องใช้ความตั้งใจนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่น้องจะต้องลงมือทำมันจริงๆ ไม่ได้ทำแบบเล่นๆ หากพี่น้องทำเล่นๆ ผลลัพธ์ก็ออกมาแบบเล่นๆ แต่หากพี่น้องทำจริงๆจังๆนะครับ ผลลัพธ์มันจะออกมาแบบพี่น้องคาดไม่ถึงว่ามันจะวิ่งไปตรงจุดนั้นได้ คนส่วนมากนะครับที่มีปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่อง mindset นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ที่เขาไม่ได้นะครับ เมื่อ mindset ไม่ได้นะครับ เขาก็ พยายามขวนขวายหาเองไปสเปะสปะเจอส่วนต่างๆที่มันไม่ต่อกันเป็นระบบใหญ่ตรงนี้ครับ มันก็เลยล้มเหลวกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น mindset จึงถูกเชื่อมโยงเข้าสู่แบรนด์ สู่ระบบ System High Ticket Automate นี่แหละครับ สิ่งที่เราจะต้องฝึกกัน และนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราผ่าวิกฤตโควิดตรงนี้ไปได้ เพราะเงินมันยกขึ้นออนไลน์ เป็นปริมาณมากแล้วครับ ตอนนี้ทุก สี่ถึงสี่สิบ วินาทีนะครับ มีเว็บไซต์เกิดขึ้นใหม่ตลอดเลยนะครับ และหลังจากโควิด มันก็ลดระยะเวลาเร็วยิ่งขึ้น speed เร็วยิ่งขึ้น ดังนั้นพี่น้องอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ ในการทำความเข้าใจก่อนที่จะเข้าไปไม่ใช่หาอะไรฟรีๆแล้วก็ลุยเองนะครับ มันจะทำให้พี่น้องเสียเวลาและก็ไม่สามารถที่จะ สร้างรายได้นะครับ เม็ดเงินออกมาอย่างที่พี่น้องต้องการ เอาละครับนี่ก็คือภาพเบื้องต้นนะครับ ให้พี่น้องเข้ามาหากใครต้องการแล้วมันทำยังไงครับโค้ชต้นเริ่มต้นจากตัวแบรนด์มันสร้างยังไง แล้ว system ว่างยังสร้างยังไง high ticket สร้างยังไง automation สร้างยังไงนะครับ มีขั้นตอนบูพิเลยหนึ่งทำอะไรสองอะไรสามอะไรสี่อะไร แล้วไปจับเงินกันยังไงนะครับ เข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ เอ ไอ นะครับ ก็เดี๋ยวจะสื่อสารข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เรามีกลุ่มปิดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งจะรับข้อมูลมากยิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง add เข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ เอ ไอ นะครับ ก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะครับทำให้พี่น้องเข้าใจ กระบวนการในการทำธุรกิจของยุคหน้านะครับ ของยุคหน้า ซึ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับ ครับวันนี้ผมวิรักษ์ เอ ไอ โค้ชต้นต้องขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็เม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมช่วยกับกด subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ให้พี่พี่น้องนะครับท่านอื่นได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Long nights like dominoes, all is lying on the edge. No sight how I'm gonna go. Uh-huh. It's alright. I know what I gotta do. My heart is blind. I've been down at times, but nothing can keep me from you. Free me from my wicked ways. I long to see through the haze. Long days.